อ้าว มีครับ ปลาพี่น้อง กุ้ง อ้าว หมานกุ้งแล้วครับ เป็นตาก้อยแซ่บครับผม เบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา หรือว่าเอฟซีทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ครับ มื้อนี้พ่อบอมเต๊ะก็พามาใส่ตุ้มกุ้งครับผม มาใส่ตามห้วย ตามหนองครับผม บ่แม่นห้วยครับผม ก็มาใส่กุ้งครับ ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อบอมเต๊ะครับผม ว่าสิโชคสิหมานได้ก้อยบ่ครับผม มื้อนี้ ลุ้นนำกันครับ นี่ครับผม หนองที่พ่อบอมเต๊ะมาใส่กุ้งครับ ลุ้นหลังแรกแหกหมานนำกันครับผม หลังแรกแหกหมานครับ มีโตบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ อ้าว มีครับ ปาดพี่น้อง กุ้ง อ้าว หมานกุ้งแล้วครับ ซ่อนกุ้งครับผม หลังที่สองครับ หลังที่สองเป็นจังได อ้าว มีกุ้งคือเก่าครับ อุ้ย พี่น้อง กุ้ง กุ้ง ครับผม กุ้งขาวครับ หลังที่สามครับ มีกุ้งคือเก่าครับผม มันมาเลย ได้ก้อยแท้ๆแล้วครับมื้อนี้ ยามหลังที่สี่ครับ อ้าว มีกุ้งคือเก่าครับ หลังนี้บ่หลายปานใดครับผม เอามาเทนำกันครับ บาดยามสี่หลังแล้วครับ นี่ครับ ขึ้นไปเทอยู่ฝั่งครับ หนองก็กว้างเติบอยู่พี่น้อง ตุ่มพ่อบอมเต๊ะกับป่องหลายแน่ครับ กุ้งเพิ่นก็เลยบ่ปานใดครับผม หนองกลางป่าแล้วครับผม โอ้ย ออนซอนตัวกุ้งพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ครับผม เทนำกันครับ ที่หลังแรกแหกหมานนำกันครับ พี่น้อง มีแต่กุ้งครับ อุ้ย เป็นตาก้อยแซ่บครับผม เบิ่งพี่น้อง ก็สะออนหลายครับ ของใหม่ อุ้ย หอยเชอรี่ใหญ่ อ้าว ตับเต่าใหญ่ครับผม อุ้ย อุ้ย ยังกัด โอ้ย กุ้งแทงมือพี่น้อง บ่าวคอนก็ยามอยู่พุ้นแล้วครับผม มากับบ่าวคอนครับ อู้ หาป่องออกยากหลายพี่น้อง ขาดหลาย ป่องใด ป่องใด เอา เทเลยแล้วครับ ตุ่มพ่อบอมเต๊ะก็สั่งใหม่แล้วล่ะครับผม บ่ทันมาอยู่ครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังนี้นำกันอีกครับ เอาอาหารฟูเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เข้าดอก เอา มีอยู่ครับ พุ้นน่ะ ยกมีใหญ่อยู่ครับผม หลังนี้จมแล้วครับ ปกติใส่จมครับ โอ้ย หัวอาหารฟูพี่น้อง อ้าว มีกุ้งอยู่คือเก่าครับ ตุ่มแฮงขาดหลาย อุ้ย โยงโป่งเลยครับ <laughs> ขย้อนเพิ่นบ่มีหลายครับ เป็นจังไดน้อหลังนี้เนาะ โอ้ย บ่ปานใดครับ ติดกระตังขายอยู่ฝั่งพุ้นครับ มาเทนำกันครับ สามหลังครับผม มีแต่กุ้งโตงามๆ ครับ อุ้ย พี่น้อง โตกุ้ง ตัวใหญ่ๆ ใสๆ เลยครับ หลังที่สอง ตุ่มพร้อมเตะกับ 10 หลังนะครับผม กับตัวกุ้ง ตัวอ้วนๆ เลยครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังนี้นำกันอีกครับ โอ้ย หัวอาหารฟูครับ อ้าว มีกุ้งคือเก่าครับ หัวอาหารใส่หินก้อนน้อยพี่น้อง ฟูเสยเลย หัวอาหารฟูก็มีโตอยู่ครับ ตัวงามๆ ครับ กองออกก็หลายๆ ครับผม ตุ่มพร้อมเตะก็สุดสิห่างเลยพี่น้อง หลังใดก็บิดเบี้ยวเบิดแล้วครับ ทั้งเบี้ยวทั้งขาดแล้วครับ บ่ทันได้เฮ็ดจังใดเพิ่นบิดแล้วครับ โอ้ย มีโตอยู่ครับ มาเทนำกันครับบาดนี้ ยามก็ยามเรียบร้อยแล้วครับ เอา หลังนี้ก็หมานอยู่ครับ บ่ถือว่าเหี่ยวครับ ตัวใสๆ งามๆ เลยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลย อ้วนๆ เลยครับ หลังนี้ฮูน้อยหลาย หลังสุดท้ายแล้วครับ เพิ่นขาดหลายมัดหยุ่มเอาเลยพี่น้อง หาปองออกก็บ่มีบาดนี้ เอา เทเลยแล้วครับ เอา เรียบร้อยครับผม ถ้าสรุปผลงานครับผม เอาครับ ตอนนี้ก็มาสรุปผลงานกับพ่อบอมเต้ครับผม ยอดได้ยอดหมานครับ นี่ครับผม ยอดได้ยอดหมานของพ่อบอมเต้ครับ หมานกุ้งตัวใหญ่ๆ เลยครับ กุ้งตัวใหญ่งามเลยครับ อุ้ย พุ่นพี่น้อง เฮ็ดอวยสวยอยู่ครับ เป็นตะก้อยแซ่บหลายครับ เอาครับ กะหมานปู หมานปลา หมานกุ้งอยู่ครับผม มันหมานอยู่ครับ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา เบิดสุผู้สุคนคือเก่าแล้วครับผม บ่ว่า FC ในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับผม ครับ ก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเต๊ะเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับ ก็ให้แม่บอมเลือกครับ แม่บอมเต๊ะเอาเลือกออกครับผม
แต่ตัวใหญ่ๆ เนาะกุ้ง
แม่น กุ้งมีแต่ตัวใหญ่
ๆ แต่ขั่วแซ่บ
<laughs> บ่กล้า
บ่กล้า
บ่กล้าก้อย <laughs> ตัวใหญ่หลายพี่น้อง แม่กุ้ง โอ้ย พี่น้อง ตัวกุ้งครับ ครับ ตอนนี้ก็เลือกเรียบร้อยแล้วครับ นี่กุ้งครับ โอ้ย ตัวใหญ่งามๆ เลยครับ กุ้ง ก็เป็นปลาแล้วครับ
แมงเต่า
มันๆ อยู่ครับ